สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกับ KruWipha สอนคณิตนะคะ วันนี้ก็อยู่ในเรื่องของการหารเหมือนเดิมเนาะนะคะ แต่เป็นหัวข้อ 6.7 นะคะ การหาผลหารและเศษเนาะจะอยู่ในหนังสือเรียนหน้าที่ 16 17 นะคะ16 17 18 เนาะเดี๋ยวคุณครูจะอธิบาย 2 หน้านะคะ 5 ข้อ 5 ข้อย่อย แล้วก็ให้เด็กๆได้ฝึกฝนเองอีก3ข้อนะคะ ก็คือข้อ 6 ข้อ 7 ข้อ 8 ในหน้าที่ 18 นะคะ เราจะเริ่มกันที่ข้อ 1 นะ คุณครูจะ ข้ามตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างเด็กๆศึกษาเองเนาะนะคะ แบบฝึกหัดที่ 6.7 ค่ะ การหาผลหารและเศษนะคะ อ่านคำสั่งแสดงวิธีหาผลหารและเศษนะคะ เราจะ ทำนะคะ ลักษณะเดียวกันกับตัวอย่างที่เขาอธิบายไว้นะคะ ข้อ 1 13 หารด้วย 5 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม หรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือ 13 หารด้วย 5 เท่ากับจำนวนใดนะคะ เราจะใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหาร แน่นอนว่าเราต้องเอาสูตรคูณเข้ามาช่วยในการหาคำตอบนะคะ ในข้อนี้ค่ะ 13 หารด้วย 5 นะคะ เราจะใช้วิธีการท่องสูตรคูณของ ตัวหารนะคะ ตัวหารก็คือเลข 5 เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ ถ้ายึดตามตัวอย่างเมื่อใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหาร จะได้ว่า 5 คูณกับจำนวนใด แล้วได้เท่ากับ 13 นะคะ ก็คือจะใช้วิธีการท่องสูตรคูณของแม่ 5 เนาะ 5 คูณกับจำนวนใดได้เท่ากับ 13 สูตรคูณแม่ 5 ค่ะ 5 1 เป็น 5 คูณ 1 เป็น 5 นะคะ 5 คูณ 2 เป็น 10 5 คูณ 3 เป็น 15 เราจะใช้ 5 คูณ 2 นะคะ เพราะว่าถ้าใช้ 5 คูณ 3 ไม่ได้เนาะ มันเกินนะคะ ก็ใช้เป็น 5 คูณ 2 เท่ากับ 10 นะคะ ตามตัวอย่างเลยนะคะ เราก็จะเขียนข้อความว่า เนื่องจาก 5 คูณ 2 เท่ากับ 10 และ นะคะ และ ในส่วนนี้จะเป็นเศษนะคะ และ 13 ลบ 10 เท่ากับ 3 แบบนี้นะคะ ดังนั้น 13 หารด้วย 5 ได้เท่ากับ 2 เศษ 3 นี้นะคะ ไม่งงเนาะไม่งงนะ ดูอีกข้อนึงค่ะดูอีกข้อนึงนะคะ ข้อที่2ค่ะ32หารด้วย4เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารโดยการท่องสูตรคูณของตัวหารคือแม่4ท่องสูตรคูณของตัวหารคือแม่4เราก็จะได้ว่า4นะคะ คูณกับจำนวนใด แล้วได้เท่ากับ32 4คูณจำนวนใดได้เท่ากับ32เขียนข้อความตามตัวอย่างนะคะก็จะเป็นเนื่องจาก เราต้องท่องสูตรคูณแม่4เนาะนะคะก็จะเป็น4 1เป็น4 4 2เป็น8 4 3เป็น12 4 4 16 4 5 20 4 6 4คูณ6 4 6 24เดี๋ยวลบลบลบก่อน4 6นะคะ4คูณ6ได้24 4 7 28 4 8 32 4อะไรได้32คะ ท่องสูตรคูณแล้วก็จะเป็น4 8 32เห็นไหมคะเพราะฉะนั้นเนื่องจากนะคะเนื่องจาก4คูณ8ได้เท่ากับ32ดังนั้น32หารด้วย4ได้เท่ากับ8เศษมีเศษไหมคะ ไม่มีมันเป็นการหารลงตัวพอดีเพราะฉะนั้นเศษมันจะเป็น0นะคะ มีข้อสังเกตให้ด้วยนะคะเด็กๆสังเกตนะว่าเศษนะคะตัวเศษจะน้อยกว่าตัวหารนะคะ ตัวเศษจะน้อยกว่าตัวหารอย่างข้อ2ตัวเศษเป็น0นะคะข้อ1ตัวเศษเป็น3เนาะตัวเศษเป็น3นะคะมันจะน้อยกว่าตัวหารนะคะซึ่ง ในข้อ1เนี่ยตัวหารเป็น5ตัวเศษเป็น3นะคะ โอเคเนาะ อีกข้อนึงค่ะข้อที่3ข้อที่3นะคะ8หารด้วย3เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารโดยวิธีการท่องสูตรคูณนะคะ ในข้อนี้เช่นเคยเลยเราจะท่องสูตรคูณของตัวหารซึ่งสูตรคูณของตัวหารคือแม่3ค่ะ เราจะใช้วิธีคิดแบบนี้คือ3คูณกับจำนวนใด แล้วได้เท่ากับ8 ใช้วิธีการท่องสูตรคูณแม่ 3 นะคะ 3 คูณจำนวนใดได้เท่ากับ 8 มาท่องพร้อมกันเลยค่ะ 3 1 เป็น 3 3 2 เป็น 6 3 3 เป็น 9 ถ้า 3 3 เป็น 9 เกินแล้วค่ะลูก เกินแล้วนะคะ ถอยหลังกลับเลยนะคะ ก็จะได้เท่ากับ 3 2 เป็น 6 นะคะ ได้ 3 2 เป็น 6 แล้วก็นำมาเขียนในบรรทัดนี้นะคะ เนื่องจากนะคะ 3 คูณ 2 เท่ากับ 6 และในส่วนของและนะคะ คือตัวเศษเนาะ และ 8 ลบ 6 เท่ากับ 2 แบบนี้ ดังนั้นนะคะ 8 หารด้วย 3 ได้เท่ากับ 2 เศษ 2 แบบนี้นะคะ โอเคเนาะ เวลาเราตอบ เราจะตอบเลข 2 เนาะ อธิบายตะกุกตะกักนะคะลูก เราจะไม่ตอบเลข 6 นะ เด็กๆจะหลงเอาเลข 6 มาตอบไม่ใช่นะคะ แต่จะตอบเลข 2 ก็คือ 3 คูณกับจำนวนใดแล้วได้ 6 เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือตรงนี้ 3 คูณ 2 นะคะ แล้วได้ 6 ในส่วนนี้ก็จะเป็นเศษนะคะ เศษก็มาจาก 8 8 คือตัวตั้งลบกับ 6 เท่ากับ 2 นะคะ โอเค อีกหนึ่งข้อข้อที่ 4 ค่ะ 15 หารด้วย 6 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารโดยวิธีการท่องสูตรคูณ เราจะใช้สูตรคูณของตัวหารคือแม่ 6 ค่ะ นะคะ เขียนได้เป็น 6 คูณกับจำนวนใด แล้วได้เท่ากับ 15 ค่ะ เราต้องท่องสูตรคูณแม่ 6 ใช่ไหมลูก ใช่ไหมคะท่องพร้อมกันนะคะ 6 คูณอะไรแล้วได้เท่ากับ 15 6 1 เป็น 6 6 2 12 6 3 18 ถ้าเราใช้ 6 3 6 3 18 มันเกินนะคะ มันเกินตัวตั้งแล้ว ใช้ไม่ได้ ถอยหลังกลับค่ะ ก็จะเป็น 6 คูณ 2 เท่ากับ 12 ค่ะ เราก็นำมาเขียนในบรรทัดที่ 2 นะคะ เนื่องจากนะคะ เนื่องจาก 6 คูณ 2 เท่ากับ 12 และนะคะ ข้างหลังและจะเป็นเศษนะคะ และ 15 15 มาจากตัวตั้งเนาะ ลบกับคำตอบ 12 นะคะ 15 ลบ 12 เท่ากับ 3 ดังนั้นนะคะ ดังนั้น 15 หารด้วย 6 ได้เท่ากับ 2 ตรงนี้นะคะ คือคำตอบนะ ได้เท่ากับ 2 เศษ 3 นะคะ นี่นะคะ แบบนี้เลย ไม่ยากเนาะ ท่องสูตรคูณให้ได้เด้อ อ่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อสุดท้ายในหน้าที่ 17 หน้าที่ 18 ครูให้เด็กๆทำเองนะคะ ในหน้าที่ 17 จ้ะ เหมือนเดิมเลย 22 หารด้วย 9 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม เราจะใช้วิธีการท่องสูตรคูณนะคะ เมื่อใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารโดยใช้วิธีท่องสูตรคูณ เราจะใช้การท่องสูตรคูณของตัวหารคือแม่ 9 นะคะ เขียนได้เป็น 9 คูณกับจำนวนใดแล้วได้เท่ากับ 22 ใช้วิธีการท่องสูตรคูณแม่ 9 ค่ะ 9 1 เป็น 9 9 2 18 9 3 27 ถ้าเราใช้ 9 3 เป็น 27 มันเกินนะคะ มันเกิน เพราะฉะนั้นเด็กๆถอยหลังกลับไปที่ 9 2 18 ค่ะ 9 2 18 นำมาเขียนนะคะ ก็จะได้ว่าเนื่องจาก นี่ เนื่องจากนะคะ 9 คูณ 2 เท่ากับ 18 และ 22 ลบ 18 เท่ากับ 4 ดังนั้น 22 หารด้วย 9 ได้เท่ากับตรงนี้ค่ะ 2 เศษ 4 แบบนี้นะคะ ถ้า KruWipha อธิบายเร็วไปเด็กๆย้อนกลับไปดูได้เลยนะคะ ค่อยๆดูทำความเข้าใจไปทีละข้อเนาะ ข้อไหนสงสัยก็สามารถย้อนกลับมาดูได้ นี่คือข้อดีของการเรียนแบบใช้ YouTube นะคะ ก็เราก็ย้อนกลับมาดูได้เลยเนาะนะคะ ฝากไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมนะคะทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 18 นะคะ เหลือ 3 ข้อนะคะ ข้อที่ 6 7 8 ในหน้าที่ 18 นะคะ ส่งคุณครูด้วยเนาะนะคะ ไว้เจอกันในชั่วโมงต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ